โอเคครับผมกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผม Film Chanel อีกครั้งนะครับวันนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ Minecraft กันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็ จะมาดูนะครับคนในเซิร์ฟเวอร์มาดูกันดีกว่านะมาดูกันดีกว่านะว่ามีคนจะจีบผมหรือไม่นะครับแต่ผมไม่ ผมไม่ซีเรียสนะครับเพราะว่ามีแฟนแล้วนะครับช่างแม่งนะครับเอ่อก็อันดับแรก ไปดูเซิร์ฟกันก่อน สำรวจเซิร์ฟกันก่อนนะฮะ map แม่งโหด นี่แอดแน่นอนเออ เออตีกู เออใจเย็นใจเย็น เออ รอดตายเว้ย รอดตายอย่างเฉียดฉิว รอดแบบอะไรเนี่ย ทางเข้าเข้าไปทำไรอ่ะ โอ้ อันนี้ขุดกันได้ไหม ไม่ขุดกันไม่ได้ อ๋อสวัสดีค่ะฟิล์มมันเนาะ ครับผม คนไหนวะ คนไหนสวัสดีกูวะ คนไหนสวัสดีกูสวัสดีสวัสดีคนไหนสวัสดีกู คนไหนสวัสดีตัว กูจังเลย ลองดูครับลองตอบว่าได้ดูนะครับแต่ผมไม่ซีเรียสอะไรนะครับ ผมอยู่จังหวัด เดี๋ยวผมไม่บอกนะเดี๋ยวขอจะต้องไปก่อน โอเคมากันมาเจอกันอีกแล้วนะฮะโอเคเมื่อกี้ก็ไป ซื้อของมานะครับ โอเคอันดับแรก เราจะต้องทำก็คือมาแล้วแต่เอง เออ มาแล้วแต่เอง เออ ในหมู่นี้มีคนเกรียนนะ ทำไมเธอต้องไป รัก ถึงก็ตบบินกันเลยทีเดียว ครับเงอะ อุ้ยตกใจ โอ้ตกใจมากเลยน่ากลัวจริงๆ ทำไม ทำไม อะ อะไรอีกวะเต็งเต็ง คนไหนคนสรุปคนไหนแฟนกูแฟนสรุปคนไหนแฟนผมเนี่ย ชู ชูชู เฮ้ เล่นเฟซไหมเล่นครับ ชู ชูใครมึงชู โอ้ my god โอเคมาแล้ว ทางออก ออกได้จริงเปล่า โอ้สุดยอดแอนนาถึงต้องเต้น คุก คุกเหรอ คุกไม่เห็นมีอะไรเลย เอาดาบมาจากไหนวะ ผมไล่ไปแล้ว ตอนนี้หิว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  กินต้อนรับบ้าน บี โอ โอ้ ครับ มาจากเขาหน่อย ได้เลยแป๊บนึงสองชั่วโมงโอเคใครรู้จักยูซิตี้อย่าลืมไปกดไลค์เขาด้วยนะครับ เอา ยูซิตี้นะครับผมอย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ นี่มันใช่ผู้หญิงเหรอวะ โอ้โห โอ้โหเราไปทำไม โอ้โห กิน สวัสดีครับ สวัสดีครับ ใครตายเพราะอะไรวะไหนวะ ทางเข้าเย่ โอ้ ทางเข้าเดี๋ยวว่าจะตายอยู่แหละ จอกครับจอกมาก ทำไมเธอต้องไป ทำได้เปล่ามาแล้วเสร็จเรียบร้อย ผมขอถามเอ่อมินนี่ก่อน แต่เองมี อาหารไหม อิวจะตายอยู่แล้ว อยากจะร้องเพลงนะแต่ไม่อยากร้องไม่กล้าร้องกลัวติดลิขสิทธิ์นะ ไม่ให้เธอไป ต้องเสียอะไรแค่ไหน เธอก็พอ เสียเธอไป สรุปคนไหนเป็นแฟนกู สรุปคนไหนเป็นแฟนกรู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  เสียเธอไป ไง มีอะไรหรือ เอ่อว้าย น้ำจากไหนวะ เฮ้ จะ โอ้ย เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ย โหยเลย อุ้ยใครตีวะ อ๋อ ตามเข้ามาเออตามอยู่รอบ โอ้กูก็หิวเหมือนกันนะเว้ย ก็ติด channel ผมหน่อยครับชื่อ channel อ๋อมี channel ด้วย อ๋อแล้ว มึงรอดแต่ตอนนี้กูจะไม่รอด กูก็อยู่เนี่ย อ๋อไปไหนอีกอะ เรื่องมาเถอะวะผู้หญิงคนนี้ อ๋อ ก็ติดก็ก็ติดอยู่น่าจะรู้นะ เอ่อ อะไรวะ ปิดน้ำเพื่อ ป้าเขาวะ โอ้ยพูดอยู่กว่านั้นไง อะไรอะไรอะไร ให้อะไรเก้ากูหิว ให้อะไรครับ ให้อะไรครับผม ให้อะไรอะ Yeah, you spin my head right round. Happening. ตอนนี้กูหิว หิวหิว หิว หิว หิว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  หิวโว้ย ในบ้านกูวะ เฮ้ยเฮ้ยบ้านไงวะ วันแอดปะ วันแอดเชื่อกู นึกแล้ว อือหือ เฮ้ย โอ้โห โชคดีอะไรอย่างนี้ อืม อือหือ อ๋อ บ้างนี้ มีอะไรมาอะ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 ไออ้าว โอเคหมดก็คงน่าจะหมดเวลากันไปแล้วนะครับโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย เอออย่าลืมมุ้งมิ้งครับมุ้งมิ้งมุ้งมิ้ง มุ้งมิ้ง